ผู้ที่จะทำมิลแลนด์เนี่ยต้องมีความสนใจเรื่องนมพอสมควรนะครับว่าเอ๊ะเราใช้ผลิตภัณฑ์นมทำอะไรได้บ้าง ก่อนทำเนี่ยทางอสคเนี่ยมีโปรแกรมที่จะให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในร้านเนี่ยเข้าไปอบรมก่อนประมาณ 3-4 วัน วิธีการชงวิธีการทำสูตร เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องผ่านการอบรม ทุกคนที่ผ่านเนี่ยจะมีใบ cert รับรองให้ผ่านแล้วถึงจะเข้ามาบริการให้กับลูกค้าทั่วไปได้
เมนูที่ขายดีหลักๆ ก็จะเป็นโยเกิร์ตสมูทตี้อะค่ะ แล้วก็มีพวกนมชมพู แล้วก็มาริโอมิลกี้ค่ะ
อยากให้ลองมาดื่มที่ร้านดูครับ นอกจากเมนูเราจะอร่อยแล้วนะฮะก็เด็กๆที่ร้านก็น่ารักทุกคนนะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านไทยเดนมาร์กมิลแลนด์สาขาที่ 10 นะครับ ตั้งอยู่ที่ แถวแถวมหาลัยขอนแก่นนะครับ ผลิตภัณฑ์เราก็มีหลากหลายอยู่นะครับ ลูกค้าก็ให้การสนับสนุนอยู่นะครับ
วันนี้เราจะพามาที่ร้านมิลแลนด์สาขาที่ 113 ตั้งอยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ด้วยความที่แบรนด์ไทยเดนมาร์กเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพ วัตถุดิบทุกตัวนะคะคัดสรรมาจากคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เลยอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนไทยต่อไปนะคะ
ในส่วนของการขายหน้าร้านนะคะ ก็จะมีสินค้าขายดีก็คือโยเกิร์ตค่ะ นมเปรี้ยวนะคะ นมของเราจะเป็นนมมาจากอสคโดยที่นมสดแท้ 100% ไม่ผสมนมผง